อ่ะไปจุด ดับไฟไหมไม่ต้องดับอู้เลิฟสี่ขอบคุณนะคะ
ต้องดับ
ฮะ
ไม่ต้องดับ
ไม่ต้องดับหรอก
ไฟแช็ก
ก็นี่ไงไฟแช็ก
ทำไมอ่ะไม่อยากอ่ะ
ไม่ต้องดับหรอกเอาแบบนี้แหละ เพลียว
ให้มันกินข้าวเสร็จก่อนให้มันร้องเพลงอยู่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกินไป ไม่รีบ
เค้กปอนเบลเลอร์ถามหา ขนม
มีขนมมาใส่ด้วย
สองตัว
ฮะ
อืม
อันนี้น่ากิน อันนี้เป็นช็อกโกแลตโอ้ไม่ไหวช็อกโกแลตไม่ไหวสู้ไม่ไหว
เนี่ยมันชอบไง ตรงนี้
มันม่วงมันม่วง อืม เดี๋ยวไปจะข้าวอ่ะ
นี่ไงแม่เทให้ลูกข้างหลังนี่ไง โก้นี่ไปเร็วใช้โก้เร็ว
ก็กินแล้วไง
อิ่มแล้วทำไมไม่จ้องหน้าลูกนะ อิ่มแล้วเหรอ ลูกอยู่ไหนไม่เห็นเอาลงมาเลย
ลูกคนไหนไม่รู้
เงียบวันนี้ไม่ได้ยินสองวันแล้ว
ไม่ใช่มันร้อนตายบนหลังคาหรอวะ
ตุยแล้วมั้ง
โอ้ยลูกขึ้นไปมันร้อน
แมวลูกลงมาเลยมันแดดร้อนมันนี้ไม่ได้ยินเสียง
ร้อนดิหลังคาร้อนโคตรร้อนเลย
ตายละ
ก็ลูกไปไปไหนก็ เอาคาบลูกลงมาจากบนหลังคาเลยนะเดี๋ยวลูกตุยแล้วนะ
ไม่เหลือหรอก ร้อนขนาดเนี้ย
ร้อน ไปแอบดูอยู่ว่ามันไปตรงไหน
หมา หมายังไม่ร้อน
นี่ก็บอกอยู่รางน้ำยังวะ
หมายังไม่ร้อนขนาดนี้มี
เอ้า
โอ้ยอะไรล่ะเต็มกระซ่ากระจายเลยล่ะ
ครับ
คาบขึ้นไปทำไมไม่รู้
ไปเอาลูกลงมาไปไซโก้ไป เอาลูกลงมาข้างล่างเด้อ อยู่ข้างบนเดี๋ยวเขาจะกัดเอา เดี๋ยวแดดมันร้อนเดี๋ยวลูกจะตุย
ร้อนไม่ได้กินนมกินน้ำตายหมด
ไป คุณยังไหลสดยังบอกยังบอก
เดี๋ยวลูกก่อนนั่นแหละ ไม่อร่อยแล้ว มันอร่อยไอ้ตรงก้านผักอันนั้นนะ
เออเหลือก็ไว้นั่นแหละไม่กินก็พอ
โอ้ขนาดไม่อร่อยนะข้าวหมดจาน ถ้าอร่อยจะขนาดไหนอ่ะ ไอ้ยกออก
ยกออกทำไมมันยังไม่หมดมันไม่กินต่อ
ก็เดี๋ยวเขากินไง
อืม
เว้ย
โอ้ย
มันสิถือ
โดนมือ จิบยากเลยนะเทียน
แล้วทำไมไม่ไอ้นี่ก่อนนะ เออ
ฉลาดน้อยอีกแล้ว โอ้
เออแล้วก็ต่อตรงนี้ก่อนสิ
โอ้จำเป็นหรอก
เอา เออ
โอ้
ฉลาดน้อยอีกแล้วกู
ฉันจะต่อตรงนี้เขาเสีย
อืม
เอา ร้องให้แม่
อ่า
อ้าวพ่อไม่ถ่ายคลิปเหรอ
ไม่ต้องถ่ายหรอกนั่นวิดีโอนี่อยู่ในนี่อยู่นี่
ไลฟ์สด
เออ
อ้าวไม่ร้องอ่ะ
อ่า
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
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 Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday to you อ้าวเป่า พอแล้วไม่ต้องนานแล้ว
อ้าว
พิธีรีตองเยอะ
อ้าว อ้าวทำไมของหนูร้องสองรอบล่ะ
เออรอบเดียวเน้น
เออเขาจะกดเรียนไปส่ง อ้าวเป่าเร็ว
ๆรอบเดียวเน้นๆ
แม่นี่นี่นี่
เป่าเลยเป่าเลยว่าอะไรโควิดโคดากหรอก ไปเทียนออกเก็บไว้เทียน